ตุ้ม ตุ้ม
เหตุผลในแบบตุ่มตุ่ม ตุ่มที่หนึ่ง เหตุผลมีไม่มาก ก็ชอบกินอะ ตุ่มที่สอง อยากฟิต อยาก firm แต่ไม่ชอบออกกำลังกาย แถมกินไป คุยไป เมามันทีเดียว อนาคตเดี๋ยวได้เป็นตุ่มแน่ๆ ตุ่มที่สามก็ทำงานดึกๆมันหิวนี่นา แถมงานก็หนัก ไม่มีเวลาดูแลตัวเองหรอก ตุ่มสุดท้าย โอ้ อันนี้น่าเห็นใจ ก็ป่วยเป็นโรค แถมเพิ่งคลอดน้องมา ได้เป็นทั้งแม่คน พร้อมๆกับแม่
ตุ้ม
ยูแคนดู Present พร้อมไวท์ผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นสวยผอมไวโดยไม่ต้องอดอาหารสำหรับใครที่หมดหนทางตันสุดๆกับน้ำหนักตัวที่ฉุดไม่อยู่แถมมาพร้อมด้วยโรคภัยพร้อมไวท์ขอกล้าท้าให้ลองคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์พร้อมไวท์ผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นสวยผอมไวโดยไม่ต้องอดอาหารผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยูแคนดู
เมื่อเรื่องถึงหมู เอ้ย หูตุม
เฮ้ยแบบจริงเหรอมันทานได้แล้วมันลดได้จริงหรือเปล่า
ไม่อยากจะเชื่อ
จะลดจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ก็คือทานมาหลายยี่ห้อเนาะแต่ว่าไม่ได้ผลจริงๆ
คิดว่าคงยากอะค่ะยกเว้นว่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมาช่วยนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วผู้หญิงเนาะถ้าเกิดไม่ลองก็ไม่รู้อะค่ะ
เราก็เคยลองหลายๆอย่างไม่มีอะไรจะต้องเสีย
ลองดูก็ได้ค่ะ
Before แปลให้ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์
ชื่อเล่นชื่ออุค่ะแต่ว่าเพื่อนๆชอบเรียกว่าโอ่งนะคะ ส่วนลูกเนี่ยก็จะชอบแซวเรียกแม่หมู
ฉายาที่สามีเรียกก็ปลาพยูนเกยตื้น
ไอ้อ้วนยักษ์
ซาลาเปาค่ะเพราะว่าเวลาอ้วนก็คือหน้าจะกลมมากเหมือนซาลาเปาอะค่ะ
จริงๆเพื่อนเรียกขาใหญ่ครับจริงๆไม่ใช่นักเลงนะครับแต่ว่าตอนนี้ขาใหญ่มากนะครับบางทีโดนเพื่อนแซวบอกโอ้โหไม่ใช่ขาอย่างเดียวก้นก็ใหญ่ด้วย
เพื่อนๆจะชอบเรียกเวลาเราเดินมาเรียกเราว่าพุงพุงอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบออกแนวแบบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเราทานเยอะๆก็จะจะลงพุงออกมานิดนึง
ก็จริงๆตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่พอเริ่มมีคนทักมากขึ้นมีคนพูดบ่อยขึ้นเราเริ่มไม่ค่อยมั่นใจอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือจริงๆเราเป็นคนช่วงบนตัวเนี่ยครับจะเล็กแต่ว่าพอช่วงขาช่วงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยครับจะใหญ่ก็เริ่มไม่มั่นใจครับ
ไม่ชอบค่ะก็คืออยากจะผอมให้ได้เพราะว่าเรียกมาตลอดชีวิตเราก็แบบอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อารมณ์ไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าเราเป็นคนมั่นใจในตัวเองอะค่ะแล้ววันหนึ่งที่ที่เพื่อนทักแสดงว่ามันแบบเฮ้ยมันออกมาให้คนเห็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะต้องทำให้เรารู้สึกว่า ต้องทานน้อยลงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ แย่เพราะตัวใหญ่อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าเออเราตัวใหญ่อ้วน ก็ไม่ค่อยดีฮะ แต่ก็ก็ต้องยอมรับ
ก็รู้สึกน้อยใจนะ เพราะว่าแต่ก่อนเราเป็นคนเป็นคนผอม แล้วสามีมาเรียกอย่างนี้ แล้วก็สีหน้าท่าทางเขาเปลี่ยนไปก็รู้สึกไม่มั่นใจ ลึกๆก็เสียใจค่ะ แต่ก็ทำเป็นอารมณ์ดีไปงั้นแหละ ตลก
ไม่ค่อยชอบค่ะ แต่ว่าจะทำไงได้นะคะ เพราะว่าเราอ้วนจริงๆ พอเวลาโดนเพื่อนๆล้อนะคะ ก็อยากอยากลดน้ำหนักตลอดนะคะ แต่ว่าพอเวลาเห็นของกินทีไรนะคะ ก็จะลืมเรื่องการลดน้ำหนักทุกครั้งค่ะ
ความอยาก เพราะอยากทานนู่นทานนี่แล้วก็บางทีดูทีวีเนี่ยรายการอาหารเยอะ ก็ที่นั่นอร่อยที่นี่อร่อยแล้วก็ไม่เป็นเวลาเพราะเวลาทำงานเช้าบางทีก็ทานของในรถแล้วก็จุกจิก บางทีห้าทุ่มเที่ยงคืนยังทานอยู่เลย ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราชนะใจตัวเราเองไม่ได้แล้วก็มีสิ่งที่ยั่วยวนใจเยอะก็เลยทานเยอะ ก็เลยทำให้ให้อ้วนนะ
วิธีที่เคยใช้แล้วนะคะก็คือเอ่ออดอาหารอดเลยไม่ทานอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะพอได้สักประมาณพักหนึ่งค่ะเราก็มันจะรู้สึกโหยแล้วก็แบบกลับมากินเท่ามากกว่าเดิมน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมอะค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหนแล้วอะค่ะเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายมาก
มันคงยากสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของการลดน้ำหนักตรงนี้เพราะว่าเราเป็นคนไม่ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะลดได้จริงๆแบบที่ไม่มี yoyo effect มันก็อาจจะมาจากการออกกำลังกายอย่างเดียวหรือเปล่า ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่น่าจะมีสิ่งที่จะทำให้เราลดได้
เวลาทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบทำงานตอนกลางคืนด้วยเวลาทำงานหนักๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะนั่งคิดงานอยู่คนเดียวนั่งดูงานอยู่คนเดียวแล้วพอเราทำงานเราก็จะรู้สึกหิวอะครับ แล้วก็ห้ามไม่ได้สักทีก็ต้องไปหาอะไรมาทานครับผม ไม่นานนี้ลองกลับไปดูข้อความที่เคยเขียนไว้กับตัวเองอะครับว่าสองปีที่แล้วอะเคยหนักเอ่อหกสิบแปดแต่ตอนนี้แค่สองปีอะครับเพิ่มมาแปดโลหนักประมาณเจ็ดสิบหก ก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้อง กลับไปให้เหมือนเดิมให้ได้อะครับอย่างน้อยคือลงไปสัก สี่ห้า กิโลให้ได้ก็ยังดี
อยากลดน้ำหนักมากค่ะ เพราะว่า เราเป็นคน รูปร่างดีมาตลอด แล้วคราวนี้พอเรา ป่วย แล้วก็อายุเราก็เพิ่มขึ้นด้วย มันก็เลยลดยาก แล้วก็ป่วยก็ยิ่งลดยากเข้าไปอีกอะค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจ พยายาม อดอาหาร แต่ก็ไม่ไหว มันก็หิว เพราะว่าเราต้องทำงานบ้าน แล้วก็ หาซื้อยาตามท้องตลาดมากิน แต่ก็มีผลข้างเคียงตลอดค่ะ ปวดหัวเวียนหัว อาเจียน แล้วก็หน้ามืดเป็นลม ก็คิดว่าท้อแล้วล่ะค่ะ คิดว่าไม่ผอมแล้ว ก็หมดกำลังใจแล้วก็ สามีก็ท่าทีก็เขาก็ไม่โอเค
Using แปลว่า ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์
ต้องบอกว่าครั้งแรกที่เห็น product ตัวนี้นะคะ คือชอบมาก เพราะว่าขวดมันน่ารักนะคะ แล้วก็รสชาตินี้ก็ต้องบอกว่าผลไม้นะคะ ทานง่ายค่ะ
เริ่มแรกเลยก็คือที่ประทับใจนะครับก็คือรสชาติครับ คือดื่มง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็คือแค่เรารู้ว่าอีกไม่อีกไม่นานเนี้ยเราจะต้องทานอาหารแล้วเราก็ดื่มก่อนสักประมาณสิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเอง
ก็รู้สึกว่าเป็นสินค้าที่แปลกใหม่อะค่ะ เพราะว่าที่เคยรู้จักแล้วก็เคย ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของยี่ห้ออื่นก็จะมีแต่เป็นแคปซูลเป็นแบบเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของพร้อมไว้เป็นแบบน้ำก็คือทานแล้วก็รู้สึกสดชื่น
ครับช่วงเริ่มแรกนะครับช่วงวันสองวันแรกนี้ เวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกระบบขับถ่ายนะครับมีการปรับตัวเราถ่ายสบายขึ้น นะครับร่างกายรู้สึกดีขึ้นครับ
วันแรกที่ทานนะคะ รู้สึกว่าขับถ่ายดีขึ้นนะคะ แล้วก็ รู้สึกต้นแขนต้นขาเนี่ยมันกระชับขึ้นนิดนึง พอทานพร้อมไว้กับการเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานใช่ไหมคะ ก็ทำให้รู้สึก ร่างกายเนี่ยกระชับขึ้นหุ่นเป๊ะขึ้นนะคะ จากที่เราเดินแล้วมันหย่อนหย่อนคล้อยๆเด้งๆอะค่ะ มันก็รู้สึกกระชับตึงขึ้นค่ะ เริ่มมีการออกกำลังกายบ้าง ก็มีตีแบดบ้าง อะไรวิ่งบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
พยายามเลือกอะค่ะ อย่างเมื่อก่อนเป็นคนที่จะชอบกินเนื้อสัตว์ติดมันนะคะ ก็จะควบคุมก็จะเลือกไม่กินไขมัน แล้วก็เปลี่ยนจากการกินแป้งเยอะๆ แล้วก็จากการที่เรากินอาหารมื้อดึกก็เลื่อนให้เร็วขึ้นค่ะ
After แปลอีกที หลังใช้ผลิตภัณฑ์
รู้สึกดีขึ้นมากครับ เมื่อก่อนนี้หน้าท้องนะครับพุงเนี่ยจะมีเหมือนกับคนดื่ม เหล้าดื่มเบียร์นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกมันลดลงนะครับสังเกตจากเสื้อผ้ารู้สึกมันมันขยับหลวมลงนะครับแล้วก็ร่างกายคล่องตัวเดินรู้สึกเบาขึ้น นะครับทำให้มีความรู้สึกว่าเออดี
ต้องบอกว่าตัวมันเบานะคะ คือพอหลังจากที่เราทำตัวทำทำตัวให้มันดีขึ้นนะคะ เราก็คือตัวเบาขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าขับถ่ายดีขึ้น สดชื่นขึ้น ที่สำคัญเนี้ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอารมณ์ก็ดีขึ้นด้วย เพราะว่าพอขับถ่ายดีอากาศดีๆ เราอยู่ตรงไหนเราก็ทำให้เรามีความสุขขึ้นค่ะ
จากที่ดื่มพร้อมไวท์มานะคะ ก็น้ำหนักลดไปสองโล ก็ดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่าเบาเนื้อเบาตัวลงเยอะ พอน้ำหนักเราเริ่มลด เราก็มีกำลังใจ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจที่ อยากจะลดต่อ ก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ทำให้ มีรูปร่างและสุขภาพที่ดีค่ะ
เวลาเราใส่ชุดเข้ารูปใช่ไหมคะ อย่างใส่เดรสอย่างเงี้ย ก็จะตอนแรกเราจะรู้สึกว่าเอ่อจะมีพุงออกมาปลิ้นออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดื่มไปได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเรารู้สึกว่าพุงที่มันเคยปลิ้นออกมานะคะ ที่มันเข้ารูปแล้วมันแบบฟิตเป็นรัดเป็นแหนมเงี้ยค่ะ มันเริ่มกระชับขึ้น แล้วก็หุ่นเป๊ะขึ้นค่ะ
ก็เอ่อกินแล้วรู้สึกเลยค่ะว่าเอ่อได้ทั้งเอ่อสุขภาพแล้วก็ความมั่นใจนะคะ จากเดิมที่เราใส่เสื้อผ้าแล้วหาเสื้อผ้าใส่ยากเนี่ยก็หาเสื้อผ้าใส่ง่ายขึ้น มีความมั่นใจที่จะออกไปพบปะกับผู้อื่น
ก็หลังจากที่ได้ทานพร้อมไวท์หลังจากหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้คือว่าเราประทับใจเลยคือน้ำหนักเราไม่ได้เพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยรู้สึกกระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็หิวน้อยลงอันนี้ประทับใจมากๆเลยครับก็อยากจะฝากสำหรับทุกคนนะครับอยากจะให้มาทดลองสัมผัสตัวพร้อมไวท์นี้มากๆเลยนะครับทานง่ายรสชาติอร่อยนะครับแล้วก็รับรองเลยครับว่าเห็นผลแน่นอน
มาร่วมพิสูจน์การเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ด้วยตัวคุณเองกับพร้อมไวท์ผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นสวยสุขภาพดีผอมไวโดยไม่ต้องอดอาหาร